สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ บทเรียนวันนี้ Singular and Plural Noun วัตถุประสงค์ของบทเรียนตามหน้าจอที่ขึ้นมาค่ะ นักเรียนอ่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของคำนามกันนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ และสถานที่ คำนามแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ countable noun และ uncountable noun ซึ่งนักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ Countable noun หรือคำนามนับได้ แบ่งออกเป็นสองรูป คือ Singular and Plural Noun ที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ Singular Noun หรือคำนามเอกพจน์ คือคำนามที่มีจำนวนเพียงหนึ่ง มักจะใช้ a หรือ an นำหน้า Plural Noun หรือคำนามพหูพจน์ คือคำนามที่มีจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ให้สังเกตว่าคำนามพหูพจน์จะเติม s หรือ es หรือมีการเปลี่ยนรูป ตามกฎการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ การเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ มีกฎหลายข้อค่ะ ให้นักเรียนดูไปทีละข้อ พร้อมกับตัวอย่างที่ครูให้ไว้ในแต่ละข้อด้วยนะคะ ข้อหนึ่ง เติม s ท้ายคำนามเอกพจน์ทั่วไป ข้อสอง เติม es เมื่อคำนามลงท้ายด้วย s ss sh ch x และ o ข้อสาม คำนามที่ลงท้ายด้วย o แต่เติม s ได้เลย ข้อสี่ คำนามที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น ies ยกเว้นคำนามที่หน้า y เป็นสระ a e i o u ให้เติม s ได้เลย ข้อห้า คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น ves ยกเว้นบางคำที่ข้างหน้า f เป็นพยัญชนะ ให้เติม s ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน f เป็น v ก่อน ข้อ หก คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย F หรือ F E และหน้า F เป็นสระให้เติม S ได้เลย ข้อ เจ็ด คำนามที่เขียนเหมือนกันทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ข้อ แปด คำนามที่มีการเปลี่ยนรูป นักเรียนต้องจดจำนะคะ เรามาดูสรุปบทเรียนกันนะคะ ใครดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ